เร่งพัฒนาการเติบโตค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะกลุ่มโดยเฉพาะ CLMV ในขณะนี้นั้นได้มีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มประเทศของเวียดนามค่ะ ที่ในตอนนี้เองนั้นเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเศรษฐกิจของเขานั้นมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและเป็นที่สนใจสำหรับนักลงทุนค่ะ การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามในปี 2556 ตั้งเป้าว่าจะขยายตัวได้ 5.5-6% อัตราเงินเฟ้อ 8-10% รายได้เฉลี่ยประชากรต่อหัว 1,362 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี และด้วยความที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ ทั้งแร่ธาตุ น้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาตินอกชายฝั่ง ถ่านหิน ขณะที่สถานการณ์ทางการเมือง ก็มีเสถียรภาพเป็นไปในทิศทางเดียวกันที่เอื้อต่อการลงทุน ทำให้ปัจจุบันการลงทุนของเวียดนามที่ส่งออกไปทั่วโลกมีมูลค่า 9,646 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยการค้าระหว่างไทยเวียดนามอยู่ที่ 6,890 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยแบ่งเป็นการส่งออก 2,321 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการนำเข้า 4,569 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้อัตราค่าแรงที่ต่ำกว่าประเทศไทย ถือเป็นจุดสำคัญที่ดึงดูดนักลงทุนไทย ซึ่งค่าแรงของเวียดนามจะอยู่ที่ 79-113 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือประมาณไม่เกิน 3,500 บาทต่อเดือน โดยการลงทุนจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเวียดนาม ที่เปิดช่องให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนได้ 100% แต่มีข้อจำกัดคือนักลงทุนไม่สามารถถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินได้
ความน่าสนใจในเรื่องการมาลงทุนเนี่ยนะคะก็คือนโยบายของภาครัฐนะคะนโยบายของภาครัฐเนี่ยเขาเอื้ออำนวยประโยชน์เขาตอนนี้เนื่องจากเขาให้ความสำคัญในการที่จะ ให้ความสำคัญในกับผู้ประกอบการนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการลงทุนจาก ต่างชาติเข้ามา เพราะว่าการที่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆของการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ากับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขานะคะในขณะเดียวกันเนี่ย โครงการที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาเพื่อจะมีเรื่องสินค้าอย่างเดียว แต่ได้นำพวกเทคโนโลยีโนว์ฮาวต่างๆ มีความช่วยเหลือทางด้านวิชาการอะไรต่างๆเข้ามานะคะ และขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างงานให้กับคนของประเทศเขาด้วยนะคะ
สำหรับอุปสรรคที่นักลงทุนต้องทำการบ้านศึกษาให้ดี คือเรื่องของข้อกฎหมาย อัตราภาษี เพราะถือเป็นเรื่องสำคัญที่นักลงทุนต้องทำตามอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งของเวียดนาม ที่ยังไม่ได้รับความสะดวกสบายเหมือนประเทศไทย จนทำให้ไม่สามารถกระจายสินค้าไปยังเมืองอื่นๆได้ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องท้าทายในการทำตลาดของนักลงทุน
อันดับหนึ่งก็คือควรจะศึกษารูปแบบว่าการลงทุนของคุณเนี่ย จะมาในรูปแบบไหนนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งแบบที่เป็นหุ้นส่วนกัน หรือมาเป็น foreign direct own investment เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ยควรจะรู้ก่อนว่าตัวเองพร้อมในระดับไหน ศึกษารูปแบบการลงทุน ข้อได้เปรียบเสียเปรียบเหมือนกับต้องเรียน classroom ก่อนนะคะที่ว่าไม่ใช่ว่าดุ่มๆเข้ามาแล้วมาตั้งเลย โดยที่ไม่รู้ว่าฉันจะเข้ามาในรูปแบบไหน แล้วก็ 2 ศึกษากฎเกณฑ์ของการทำธุรกิจของที่นี่ว่ามีข้อจำกัดใด ๆ บ้าง หรือดูว่าเราควรจะได้เปรียบในแง่มุมไหน อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่ origin จากเอเชียเนี่ยเราน่าจะได้เปรียบในแง่ของ ภาษีสินค้าไหม แล้วก็พูดถึงภาษีแล้วก็ควรจะศึกษาด้วยว่าภาษีสินค้าของสินค้าตัวเองนั้นอยู่ใน category ไหน เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคุ้มทุนของคุณไหมในการที่จะเข้ามานะคะ
สำหรับอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจก็คือการขอสินเชื่อค่ะ ที่ผู้ประกอบการนั้นต้องมีการพิจารณาและเข้าไปคุยกับธนาคารอย่างรอบคอบค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการมาลงทุนที่ต่างประเทศนั้น ยังต้องมีรายละเอียดที่เราต้องศึกษาอีกเป็นอย่างมากค่ะ การขอสินเชื่อสำหรับนักธุรกิจที่มาลงทุนในเวียดนามนั้น หากเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ ธนาคารจะมีการตรวจสอบสถานะความมั่นคงของบริษัท รวมถึงสินค้าที่จะมาลงทุน และความสามารถในการชำระหนี้ โดยหากผู้ประกอบการที่ลงทุนไม่เกิน 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 30 ล้านบาท ธนาคารที่สาขาเวียดนามจะสามารถอนุมัติสินเชื่อได้ แต่หากสูงกว่านั้นจะต้องส่งเรื่องมาที่สำนักงานใหญ่ของประเทศไทย
ส่วนใหญ่เราจะคุยกับลูกค้าแล้วขอ background ด้านธุรกิจของเขา เราก็จะพิจารณาเรื่องความเป็นไปได้ของโครงการที่เขาจะทำในนี้นะคะ แล้วก็ดูเรื่องโครงสร้างว่าเขา สามารถที่จะ มีเงินลงทุนเป็นของตัวเองประมาณเท่าไหร่ ขอแบงก์สนับสนุนเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่ง แล้วเราก็จะดูเรื่องตลาดด้วยว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าคือบางทีเขามาแล้วมันไม่ match มันก็ยาก เพราะเราก็จะต้องดู feasibility ก่อนว่ามันมีโอกาสทางธุรกิจสูงแค่ไหน
นักลงทุนที่สนใจอยากเข้าไปบุกตลาดเวียดนาม ก่อนอื่นควรหาข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ที่มีบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุน แนะนำ รวมถึงให้ความรู้การลงทุนต่างประเทศในเรื่องต่างๆ เช่นมาตรการภาษี